สวัสดีค่ะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่อยากทราบความหมายของคำว่า tread wear ที่ติดอยู่ตรงที่แก้มยางแล้วก็วันนี้แอนมีคำตอบมาให้ค่ะ Tread wear หรือตัวเลขข้างยางนะคะ ก็หมายถึงค่าการสึกหรอของดอกยาง ตัวเนี้ยยิ่งถ้าคุณเลือกยางที่มี tread wear ต่ำ tread wear ต่ำตอนนี้นะคะ ในท้องตลาดยางเนี่ยต่ำสุดก็อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบแหละ ยิ่งถ้าคุณเลือกยางที่มี tread wear หนึ่งร้อยแปดสิบ ยางคุณก็จะหมดเร็ว เพราะว่าอะไร เพราะว่าร่องยางน้อยและความความถี่ของดอกยางเนี่ยก็ต่ำนะคะ ยางประเภทนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการใช้รถความเร็วสูง ต้องการการเกาะถนนเป็นเลิศนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่คนประเภทนี้ก็คืออยู่ในสนามแข่ง ไม่ได้ใช้ในชีวิตจริงสักเท่าไหร่หรอกค่ะ ส่วนอีกประเภทหนึ่งก็คือยางที่มีค่า tread wear ด้านแก้มยางเนี่ยสูง สูงในที่นี้ก็เริ่มต้นแต่ สองร้อยสี่สิบ เป็นต้นไปนะคะ สองร้อย สองร้อยสี่สิบ สองร้อยหกสิบ สามร้อย สามร้อยยี่สิบ หรือบางเส้นก็ถึง สามร้อยหกสิบ อันนี้ก็คุณต้องไปสรรหาเอาในตลาดยางเองแล้วล่ะค่ะว่ามันมีได้สูงสุดแค่ไหนนะคะ ถ้าคุณเลือกยางประเภทนี้ ดอกยางสึกช้า เงียบนิ่มประหยัดน้ำมัน ซึ่งเป็นยางที่เหมาะกับการใช้ชีวิตประจำวันของรถทั่วไปที่ใช้รับส่งลูกไปต่างจังหวัดบ้างรถครอบครัว รถโดยสารต่างๆนานานะคะ มันเป็นตัวเลขที่เหมาะกับคุณ คุณก็ควรจะเลือกยางประเภทนี้ แต่ข้อเสียมันก็คือถ้าคุณจะเอายางประเภทนี้ไปใช้เบิร์นใช้วิ่งใช้ความเร็วสูงๆ แล้วก็บอกได้เลยนะคะ คุณอาจจะแฉลบลงข้างทางไปเลยก็ได้ เพราะมันใช้ยางไม่ถูกประเภทค่ะ ยางทุกเส้นนะคะ ดีทุกแบบ ดีนี่หมายถึงถ้าคุณใช้ยางถูกประเภท มันก็ดีกับรถของคุณ ไม่งั้นถ้ายางแต่ละประเภทมันไม่ดี คนคิดเขาจะคิดออกมาทำไมล่ะคะ ง่ายๆเลย คุณแค่นำตัวเลขนี้ไปประกอบการตัดสินใจ เพื่อที่คุณจะได้รู้ว่าคุณควรใช้ยางตัวไหน นี่ก็เป็นหนึ่งในตัวเลขที่สามารถช่วยคุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ยังมีปัจจัยอื่นๆนะคะ ที่คุณควรนำมาพิจารณาในการเลือกยางหนึ่งเส้น แต่วันนี้เอาเคล็ดลับมาให้ดูแค่นี้ ถ้าอยากรู้เพิ่มคลิปหน้าไว้เจอกันค่ะ บาย